สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์ในปีพุทธศักราช 2566 ตลอดทั้งปีนั้นชะตาชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในปีพุทธศักราช 2566 จะมีดวงดาวใหญ่ๆนะคะที่มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีย่อมส่งผลต่อท่านเป็นอย่างมากๆเลยโดยเฉพาะนะคะก็จะมีดาวพระพฤหัสดาวพระราหูดาวพระเสาร์และก็ดาวมฤตยูค่ะ เราก็มาดูดาวดวงแรกเลยนะคะก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะซึ่งมีความหมายในภพปุตตะและก็ภพมรณะของท่านในวันที่ 20 เมษายน ปี 66 นั้นดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะมาได้ตำแหน่งราชาโชคและอยู่ในภพเรือนที่ดีมากๆนะคะ เป็นภพเรือนสุภะเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ 20 เมษายน ปี 66 เป็นต้นไปนั้นนะคะถ้าผู้ชมชาวลัคนาราศีสิงห์มีธุรกิจใหม่ๆเข้ามามีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาหรือมีงานใหม่ๆเข้ามาเสนอต่อท่านหรือท่านมองเห็นลู่ทางอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานั้นนะคะก็สามารถนะคะหยิบจับขึ้นมานะคะศึกษาว่างานนั้นเป็นอย่างไรดีอย่างไรผลเสียมากน้อยเพียงใดนั้นเมื่อมองดูแล้วว่าเป็นผลดีสำหรับท่านท่านสามารถลงมือกระทำได้เลยนะคะเพราะคำว่าปุตตะมรณะนั้นหมายความว่าท่านอาจจะมีธุรกิจใหม่เข้ามามีงานเสริมเข้ามาหรือมีงานที่นะคะอาจจะเป็นการต่อยอดจากงานเก่าของท่านนั้นอย่างนี้ก็ได้นะคะและดาวดวงนี้โคจรไปได้ตำแหน่งราชาโชคก็หมายถึงว่าท่านจะได้โชคลาภอย่างมากมายโดยที่ว่าได้มาแบบง่ายๆและได้มาเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำได้มากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นลองดูนะคะว่าในช่วงระยะเวลานั้นมีเหตุการณ์อะไรมีงานอะไรเข้ามาหรือมีแนวความคิดอะไรก็สามารถจะต่อยอดออกไปได้เลยนะคะ เราก็มาดูดาวอีกดวงหนึ่งนะคะก็คือดาวมฤตยูค่ะในวันที่ 9 มีนาคมนะคะเขาก็จะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพการงานของท่านก็จะขอพยากรณ์ต่อเนื่องจากดาวพระพฤหัสเลยนะในเมื่อดาวมฤตยูเข้าการงานของท่านการงานของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะดาวมฤตยูดวงนี้หมายถึงนะคะการใช้หลักของ ความลึกลับเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าเกี่ยวกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นในอนาคตหรือท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานโดยเอาหลักเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะและอย่าลืมนะคะดาวมฤตยูจะอยู่ในภพการงานของท่านเป็นเวลา 7 ปีเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะมีดาวประจำตัวเองก็คือเป็นดาวพระอาทิตย์มีดาวการเงินและดาวโชคลาภเป็นดาวพระพุธ ถ้าท่านใดนะคะมีธุรกิจเป็นของตัวท่านเองที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้เสียงการใช้คำพูดการซื้อมาขายไปนะคะแล้วเอาหลักของเทคโนโลยีอาจจะเป็นการขายของออนไลน์ก็จะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากสามารถพลิกชีวิตของท่านในช่วงระยะเวลา7ปีนั้นก็เป็นไปได้ส่วนถ้าท่านใดที่รับราชการนะคะมีงานเกี่ยวกับ องค์กรต่างๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะมีนะคะในการใช้หลักของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวกับการงานของท่านการงานของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบ อย่างที่ท่านไม่เคยคิดมาก่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะท่านก็ลองมองดูนะคะว่าเป็นปีที่จะนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศรวมไปถึงการงานของท่านชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะในปีพุทธศักราช 2566 นั้นในเรื่องการงานจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักและความผูกพันนั้นจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะเพราะดาวพระราหูดวงนี้ในวันที่ 18 ตุลาคมปี 66 ค่ะเขาจะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะเพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพของคนรักของท่านหรือในตรงจุดนี้อาจจะหมายถึงนะคะถ้าท่านในดวงนะคะไม่ค่อยจะสมพงกันก็อาจจะมีเกณฑ์เลิกลาต่อกันไปหรืออาจจะต้องจากกันไปในลักษณะใดลักษณะหนึ่งอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็มาดูดาวอีกดวงหนึ่งนะคะก็คือดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะในวันที่1มีนาคมปี66เขาก็จะโคจรย้ายนะคะเข้าไปอยู่ในภพเรื่องความรักและความผูกพันหรือแม้แต่ในเรื่องของการมีหุ้นส่วนนั่นเอง ในตรงจุดนี้นะคะจิราก็ขอพยากรณ์ในเรื่องของหุ้นส่วนให้ท่านผู้ชมก่อนอาจจะต่อเนื่องจากการงานที่พูดไปแล้วก็หมายความว่าถ้าท่านใดนะคะมีเกณฑ์จะมีหุ้นส่วนมี connection ใดๆก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องคิดให้ดีๆสืบให้ดีๆ พยายามมองให้ดีๆว่าคนที่จะเข้ามาในตรงจุดนี้นั้นนะคะจะเป็นอย่างไรเพราะมีความหมายในเรื่องของหุ้นส่วนแต่ดาวดวงนี้มีความหมายของคำว่าอริในเมื่ออริเข้าเกี่ยวกับหุ้นส่วนหุ้นส่วนอาจจะมีปัญหาก็เป็นไปได้นะคะ และเราก็มาพยากรณ์ในเรื่องของความรักและความผูกพันต่อเลยนะคะเพราะดาวพระเสาร์ดวงนี้จะเข้าไปอยู่ในเรื่องของความรักและความผูกพันด้วยในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะมีอะไรนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะต้องพูดคุยกันให้เข้าใจค่ะ ความรักระหว่างหญิงชายนะคะเป็นความรักละเอียดอ่อนถ้าเราไม่ปรับความเข้าใจกันเราไม่พูดคุยกันด้วยเหตุผลแล้วนะคะความรักนั้นอาจจะมีปัญหาก็เป็นไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีสิงห์มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช 2566 เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับเกี่ยวกับการงานของท่านไปปรับเกี่ยวกับความรักของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ